หัวเม่งหรือว่าไม่ไม่มีหว่าเล่นกับหัวเม่ง ไอ้ น่ารักว่ะ วิโอไม่เล่นกับหลานเลยนะไม่ได้อุ้มหลานเลยเพราะว่าเป็นหวัดอยู่ก็เลยไม่กล้าอุ้มหลานเดี๋ยวหลานติด ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์ก่อน เรามาจบการแสดงนะพี่โยก็รอหมุนส่งน้องนะทุกคน อันนี้ก็มืดๆหน่อย พี่โยไปดูรถรถให้น้องตรงนู้นนะเพราะว่า อ่า ลองหกล้อถอยนะจ๊ะ เอาหกล้อถอยมาก่อน น้องรออยู่นู่นละ เอาถอยก่อนไหมพี่ เอายังไงก่อนถอยก่อนเปล่า พี่จอดรอนู่นก่อนก็ได้นู่นนะ ซ้ายก่อนก็ได้ครับ รถชนพระเอกแอกเลยมันเสร็จ
หนาวแล้วนะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้วนะ
หนาวใช่พอพอคนหมดอ่ะไอ้นี่เลย
เราไม่กันแล้ว นั่นนั่น
นั่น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 
นั่น นะ ไปแล้วหนาวเย็นด้วยพรุ่งนี้เตรียมเสื้อเอ้ยโทษทีพรุ่งนี้เตรียมเสื้อกันกันหนาวไว้ใส่ได้แล้วพวกฟิลา ตอนนั้นติดเขาด้วย ตอนนั้นติดเขาด้วย ไปดังซะแล้วไง ไปดังซะแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับทุกคนลุงตีแกล้งพี่นุ่น <laughs> เฮ้ยแตวแตกแตวแตก <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยบ้านนี้น่ากลัวว่ะใครพลาดไม่ได้เลยวะ <laughs> บ้านนี้น่ากลัวว่ะ บ้านนี้น่ากลัวว่ะ ใครพลาดไม่ได้เลยอะ โอ้
ถ่ายถ่ายนู่นอยู่
น่ากลัวมากเลยบ้านเนี้ยทุกคน แม่แม่น้องนวดดี เอาหลบรถนะครับหลบรถนะครับหลบรถนะ
เอาอีกรอบดิ ได้อีกรอบ
มันเก่ง <laughs> ตัดเดี๋ยวตัดออกให้
ถ่ายพี่โยถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกให้
เดี๋ยวตัดตรงนั้นไปลง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกให้ตัดออกอากาศ <laughs> โอ้ยบ้านนี้มันน่ากลัวว่ะพลาดไม่ได้เลย <laughs> มารอรถนะครับเอาไปก่อนแล้ว นะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
พี่อะสลับไปหานุ่นพอดีไง
มามา
พี่พี่โยอะถ่าย
โอเค ไม่รู้ไม่รู้เผื่อกดวางหรือเปล่าเพราะว่าหันไปหาพี่นุ่นอยู่
มาเออพี่ก็หันไปหานุ่นพอดีไง
บางทีผมชินต่อการใช้ตัวตัว ตัวคุมกล้องอ่ะพอมากดนี่ไปกดปุ่มลดเสียงมันก็เลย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 ดับมันก็เลยลง
เราเราข้ามไม่ได้เลย เราส่งไปดีครบยัง เราต้องส่งให้ครบ
ไปน้องงอย นี่ก็ไปวุ่น มาจ้าเข้ามาเลยจ้า นี่พ่อออดมาแล้ว เมล็ดเงินลูก นี่พ่อไปแล้วนู่น นี่สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับพ่อ เอ้ยตัวเล็กห้าร้อยทอนมาสามร้อยนะให้พี่โยด้วยนะพรุ่งนี้นะ จำได้เปล่า <laughs> พวงอะไรสามร้อยทอนให้พี่โยสองร้อยด้วยนะพรุ่งนี้ <laughs> โอเค ไปเลยครับ พี่กบมาก่อนเลยพี่กบ ไปวันนี้ก็มีปาร์ตี้กันครับ โอเค ไป ไปส่งครบทุกคนนะพี่โยจะเดินทางต่อเข้าที่พักเลยนะครับแล้วก็จะอัพคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเอาคลิปในการไลฟ์สด เอาพี่นุ่นมาเลยพี่นุ่น โคแสบด้วย ไม่ร่วมผู้ร่วมวางแผน เออแกล้งหันไปเบียดเบียนความสนใจไปหาพี่นุ่นก่อน จ้านี่ครับ ไปเกลแล้วสวัสดีจ้า บายครับ หวานใจไปแล้วแม่จ๋า หวานใจเอ้าวันนี้ขับเองเหรอ โอเคแก้ว บ๊ายบายยี่หว่า ไปแล้วหมดละอะไรพี่ต้อมแล้ว พี่ต้อมแล้ว เออพี่นุ๊กก็ทิพย์แล้วเดี๋ยวใกล้เค้กเทิ้งสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เล่นไกลมาก
สวัสดีครับ พรุ่งนี้ไกลมากผมต้องขับรถ
พรุ่งนี้เล่นแต่ไกลๆวันนี้เติมน้ำมันห้าพันออกมา
วันนี้ผมสบายสุดแล้วใกล้ที่พัก พี่พี่ดาวจัดการได้แล้วมาห้าพัน ไปเลย
เจอกันพี่
เจอกันครับสวัสดีครับ
ตัดออกนะ
ตัดออกอากาศให้เดี๋ยวตัดออกอากาศให้ รถติดข้างหน้า <laughs> เขาแสบ เขาแสบ โอเค เดี๋ยวน้องก่อน บายครับไปเลย เอาไปตามไปบ้านพี่นุ่นกัน เรามานำเรานี้ก็จะไปบ้านใหม่กันนะครับ ไปปาร์ตี้กันวันนี้ แค่ไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้คลิปละหมุนนะมีคลิปเดียวยาวๆเรียรันยาวๆเลยนะครับเห็นอะไรในคลิปบ้านนี้บ้างเดี๋ยวก็รอชมกันครับก็มีการกันแกล้งกันนิดหน่อยนะครับ โอ้โห ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ ไปจ้า โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วส่งน้องกลับหมดแล้วนะถึงถึงคาพิโยกลับบ้างแล้วนะครับทีมงานก็กลับหมดแล้วโอเคครับโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ที่ปักธงชัยนะครับสวัสดีครับ ส่วน วิโยก็ระหว่างรอเข้ารีสอร์ทรอส่งน้องเสร็จก็ยังไม่ได้กลับนะนี่ อยู่จนตีห้าครึ่งรอเขาดูเขาเก็บเวทีกัน นั่งคุยกับน้องบีมกับพ่อน้องบีมเล่น นี่ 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 ครับ ดูน้องเก็บเวทีกันนี่มาพาทุกคนมาดูหนุ่มๆเก็บเวทีกันนี่เวทีก็ต้องไปตั้งต่อที่ อ่า ปากธงชัยนะ อ่า มาดู ชายฉกรรจ์เก็บเวทีกันทุกคน <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะนี่ให้ดูห้าครึ่งทุกคนพอเราเข้ารีสอร์ทรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าเราเข้าเช้าก็เลยนั่งตัดคลิปแล้วก็เล่นกับน้องๆนั่งคุยกับน้องๆนะครับโอเคครับคลิปรอบหมุนวันนี้ก็เท่านี้นะครับตีห้าครึ่ง